จะเอาบักเฉาก๊วยไปอัปเกรดอีกแล้วครับท่าน ข้างหลังเราฮะเฉาก๊วยมันยังไม่สุดครับน้องๆแล้วลายแต่ละลายนะโอ้โหทุกคนดูดิ ตอนนี้ผมก็จะบอกว่า รถผมมันจะไม่อยู่กับผมแล้ว สวัสดีเยาวรุ่นชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจกันทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโคตรเอา Racing นะ เฮ้ยหลังจากที่ ช่องเรานะฮะห่างหายไป 7 วันนะครับวันนี้มีข่าวดีครับทุกคน ผม จะเอาบักเฉาก๊วยไปอัปเกรดอีกแล้วครับท่าน นี่อัปเกรดอะไรต้องติดตามชมเลยนะฮะ นี่ ข้างหลังเราฮะเฉาก๊วยมันยังไม่สุดครับน้องๆ เราต้องไปจัดอีกครับ เราต้องอัพมันอีกอัพมันอีกอัพมันขึ้นอีก ยังไม่พอยังไม่สุดนะฮะ ต้องติดตามชมเลยว่าวันนี้ผมจะเอาไปทำอะไรนะครับ ที่ไหนอะไรยังไงต้องติดตามเลยนะครับผมฮะให้ดูสภาพล่าสุดของมันหน่อย มันยังฉ่ำมันยังเงาอยู่เหมือนเดิมนะครับทุกคน โอ้โหดูดิ คือรถพี่มันฉ่ำอะครับน้องๆเฉาก๊วยครับ เงาเกินดูดิ เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาไปที่ที่หนึ่งนะครับ ผมบอกเลยว่า มีใหม่แน่นอนครับทุกคน หลังจากที่มันยังใหม่ไม่พอนะครับผมจะเอาใหม่กว่านี้ครับทุกคน เอาละเดี๋ยวชั่วโมงนี้เดี๋ยวเอารถขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปคุยกันในรถต่ออีกทีหนึ่งนะครับไป โอเคครับ ตอนนี้ก็เอารถขึ้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็จะบอกว่า รถผมมันจะไม่อยู่กับผมแล้ว พูดเล่นพูดเล่น ก็ เดี๋ยวเราจะเอารถนะครับ ขึ้นไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะครับ ในจังหวัดขอนแก่นนะครับทุกคน ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆนะฮะและเป็นข่าวดีสำหรับผมด้วยนะครับ ที่ ผมจะได้ทำสติกเกอร์รถใหม่ครับผมโอ้โหบอกกับทุกคนเลยนะครับ ผมจะเอาบักเฉาก๊วยนะฮะไปทำลายรถใหม่นะครับ นี่ ต้องติดตามชมนะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลายรถคันนี้มันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ เพราะว่าผมยังไม่รู้หน้างานเลยว่าเขาจะจัดลายอะไรให้ผมแล้วก็มีลายอะไรให้เลือกนะฮะแล้วผมบอกเลยว่าสติกเกอร์นะครับ ราคา ถูกมากๆนะฮะ จะไปทำที่ไหน คอยดูเดี๋ยวว่าไปเจอกันที่นู่นเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมอยู่ที่ ฮักสติกเกอร์ครับทุกคนนะฮะวันนี้อย่างที่บอกนะครับ ผมจะเอาบักเฉาก๊วยนะครับ มาเปลี่ยนลายรถใหม่นะครับ ทุกคนนี่ข้างหลังเราเลยฮะนี่ต้องถามเจ้าของคนที่ออกแบบนี่ครับ ผมสวัสดีนะครับผม
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ว่านนะครับเป็นฝ่ายกราฟิกของร้านฮักสติกเกอร์
ฮักสติกเกอร์นะครับผมพี่ว่านจะเป็นคนออกแบบดีไซน์นะครับผมเฮ้ยผมอยากเห็นลายรถแล้ว
ครับผม
เรามีให้เลือกเยอะไหม
เยอะอยู่นะตอนนี้
เยอะ เฮ้ยอยากดูแล้วใช่ไหมนะ
เดี๋ยว ไปดูเลยดีกว่าไหม
ไปดูเลยครับผมไปเราไปข้างในกัน เราเข้ามาข้างในกันนะครับ นี่โอ้โห โอ้อย่างเยอะ
อันนี้คร่าวๆนะนี่
เหรอครับ
ครับ
จริงๆมีเยอะกว่านี้เหรอครับ
มีเพิ่มอยู่เรื่อยๆครับ
จะมีมาเรื่อยๆ
ใช่
ใหม่เรื่อยๆ
ใช่ครับ
ออกแบบเรื่อยๆถามเรื่องรุ่นรถหน่อยครับพี่บ้าน
ใช่
ตอนนี้มีคร่าวๆมีรุ่นไหนบ้างครับ
โดยปกติที่ร้านเราก็ทำเป็นของบิ๊กไบค์อยู่แล้ว เราก็เลยลองลงมาเล่น
รถเล็ก
เวฟบ้างใช่รถเล็กบ้าง
มาดูรถเล็กนะฮะ
เพราะว่ากระแสมาบ่อยมากก็เลยปรึกษากันว่าเอ้ยลงมาเล่นตลาดนี้กันบ้างดีกว่า
แล้วลายแต่ละลายนะโอ้โหทุกคนดูดิ โอ้โหแล้วลายเดียวนะฮะแต่ว่าจะมีหลายสีนะครับทุกคนนี่ เขาจะมีแยกย่อยนะฮะแต่ละสีแต่ละลายนะครับนี่โอ้โหอันนี้แค่คร่าวๆใช่ไหมครับพี่บ้าน นี่แค่คร่าวๆ
เริ่มต้นมาก็มีทั้งหมด7ลายครับแต่ละลายใช่แต่ละลายก็มีประมาณ4สี
7ลาย
ใช่
นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูนะฮะแต่ละลายนะครับเริ่มจากตัวนี้เลยก็จะออกแบบแนวซิ่งๆนะฮะมีลายแบบเทอร์โบมีนู่นนี่นั่นนะฮะนี่ประมาณนี้แล้วก็อันนี้คือไม่ได้มีสีเดียวนะครับที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้เห็นไหม นี่มันจะมีหลายสีนะครับขยับมาเนี่ยจะเป็นลาย
อ่า
นี่อันนี้จะอยู่ลายเดียวกันนะครับนี่ก็จะเป็นลายเล็บซอนะฮะ93ใครชอบมาเควสนี่สั่งได้เลยนะฮะมีหลายสีนะครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมมีลายที่2นะครับให้ดูลายที่3นะครับอันนี้จะออกแบบ
แนวหุ่นยนต์
อนาคตหน่อยนะฮะก็คือแบบออกทรงแบบแนวกันดั้มมา
ใช่
เนี่ยฮะ โอ้โหดูดิ สวยจัดมาดูอีกลายหนึ่งนะฮะ โอ้โหนี่ผมชอบมากเลย ผมชอบมากเลยอาจจะออกเป็น ลายไทย
ลายไทย
แต่ว่าจะมีแฝงนะฮะเห็นไหม
แอบซิ่งหน่อย
แอบซิ่งนะฮะนี่เห็นไหมดูใกล้ๆจะมีแอบซิ่งนะครับโอ้โหผมว่า ต้องถูกใจหลายๆคนแน่นอนลายนี้นะฮะให้ดูคร่าวๆนะครับนี่แต่จริงๆมีหลายสีนะครับทุกคนนี่เพื่อที่จะ คะกันกับชุดสีรถเราได้นะครับ อันนี้ก็จะแบบฟาสนะฮะนี่ เฮ้ย
กระแส
คุ้นๆถ้าเกิดใครได้ดูฟาสภาคหนึ่ง
ถ้าใครเกิดทัน
ถ้าใครเกิดทันใช่ถ้าใครเกิดทันจะรู้ว่ามันอยู่ในรถคันไหนนะครับนี่ มันคุ้นมากเลยทุกคนโอ้โหอย่างซิ่งอ่ะ
เราปลุกกระแส
ปลุกกระแสหน่อยนะฮะนี่มันต้องกลับมานะฮะไบอันต้องกลับมาแล้วชั่วโมงนี้ นี่อีกลายหนึ่งนะครับโอ้โห
อันนี้ลายเดียวกัน
อ๋อลายเดียวกันใช่ไหมแต่คนละสี
ลายสี
โอ้ตกใจไปได้กู นี่นะฮะ นี่โอ้มีหลายสีมากๆและอย่างที่บอกนะครับอันนี้แค่คร่าวๆนะครับแล้วอย่างที่บอกอีกทีหนึ่งนะฮะจะมีมาใหม่เรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบ ลาย46ลอสซี่นะครับล้ำมากนะครับล้ำมากนี่เห็นไหมมันมีหลายสีนะทุกคนเลือกได้เลยโอ้โหจุใจมากๆนะครับนี่โอ้และอีกลายหนึ่งครับผมชอบเหมือนกันครับผมเมกาครับน้องๆนี่ feel เมกาก็มาครับทุกคน ใครชอบแบบเมกาเมกาหน่อยนะฮะดูแบบหรูหราหน่อยนะฮะ ผมว่าลายนี้ก็เข้าท่าเหมือนกันนะครับนี่ เห็นไหมเขามีหลายสีมากๆเลยครับทุกคน นะ นี่เราสามารถเลือกได้อ่ะ พี่ว่านครับถามเรื่องราคาหน่อยครับพี่ว่านเป็นไงฮะ
ราคาก็ จะอยู่หลักร้อยครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
เฮ้ยจริงดิ
อยู่
นี่นะ
เต็มคันแบบนี้500
เฮ้ย
ประมาณ500กว่าบาท
ประมาณ500กว่าเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
ทุกลายเลยใช่ไหมครับ
ทุกลายเลยครับ
เท่ากันหมดเลย
เท่ากันหมดเลย
ยัดโลโคตรถูกเฮ้ย
จัดเต็มครับเอาใจ สายซิ่งสายแว้น
คือแบบว่าน้องๆครับจับต้องได้ครับผม
ใช่ครับ
น้องๆครับติดได้ครับแล้วเกรดสติกเกอร์ไม่ใช่ธรรมดา
ครับเป็นเกรด D เกรด A ครับ
เกรด A เลยนะครับผม
เกรด A ติดไป2 ปีรักษาสีรถแล้วก็สีนี่ไม่ซีดแน่นอน
โอ้โห โคตรเทพนะฮะก็จะเป็นเกรดสติกเกอร์ประมาณนี้นะครับ2 ปีนะฮะไม่มีซีดนะฮะแล้วเรื่องราคานะครับอย่างที่ผมบอกนะฮะ สุดจริงๆครับเรื่องราคา หลักร้อยเท่านั้นเองนะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะครับต้องติดตามชมว่าผมจะเลือกลายไหนนะฮะหรือว่าน้องๆชอบลายไหนนะเดี๋ยวผมไล่ใหม่นะหนึ่งเลยลายไทยนะครับผมกันดั้ม เสร็จปุ๊บเล็บซอนะฮะ93หรือว่าจะเอานี่ลายซิ่งหน่อยนะครับนี่ ลายซิ่งนะฮะลายซิ่ง1นะครับผมนี่ อันนี้ก็ลายเดียวกันนะฮะจะมีลายซิ่งนะครับยังไม่หมดนะครับยังจะมีลายฟาสนะฮะปลูกหน่อยปลูกหน่อยปลูกฟาสขึ้นมาหน่อยนะฮะลายฟาสก็มีนะครับ หมดหรือยังหมดหรือยังหรือว่าจะ เมกานะครับหรือว่าจะ อะไรอีกดีโอ้โหมันเยอะมากเลยอ่ะนี่หรือว่าจะ46คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ แต่ผมเดาไว้แล้วต้องมีคนชอบเหมือนผมแน่นอนนะฮะเดี๋ยวต้องติดตามชมนะครับว่าผมจะเลือกเป็นลายไหนอ่ะคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ว่านนะฮะฮักสติกเกอร์นะครับผม
ครับ ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ใครมีไอเดียที่จะให้เราออกแบบลวดลายไหนใหม่ๆออกมาก็สามารถนำเสนอมาได้เนาะว่าอยากได้แบบไหน
สามารถแนะนำลายใหม่ๆเข้ามาได้ โอเคครับขอบคุณพี่ว่านด้วยครับ
ครับผมครับ
ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้พลาดคลิปใหม่โอ้อายจังเลย ก็ฝากติดตามชมนะครับบักเฉาก๊วยจะไปอยู่ในลายไหน ติดตามชมไว้ดีๆนะฮะและฝากด้วยนะฮะ ลายมีเพียบหลักร้อยเท่านั้นเองจับต้องได้แน่นอนนะฮะโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ แก้วเดี๋ยวก่อนนะครับก่อนที่จะจากกันไปนะครับอยากให้น้องๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะขอเถอะนะ ได้ไหมนะ ถ้าเกิดใครจะสั่งอะไหล่แต่งนี่เลยเพจอำนาจอะไหล่แต่งขอนแก่นหากใครจะสั่งน้ำยาเคลือบเงาดุจเคลือบแก้วนี่เลยเพจโคตรเอา Racing สามารถติดต่อสั่งได้เลยมีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับสำนี้นะฮะ3 2 1แยกแก้ว